สวัสดีค่ะ หนูชื่อ นางสาวกัญญาพรแพรจันทร์ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ
ค่ะคำถามข้อที่หนึ่งนะคะทำไมถึงชอบการินคะ
เพราะว่า การีนอะลายเส้นสวยมาก แล้วก็เป็นการ์ตูนไทย เป็นการ์ตูน ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องแรกของไทยหรือเปล่าแบบแล้วเขียนสนุกมากไม่แพ้มังงะญี่ปุ่นเลยอะ
ค่ะคำถามข้อที่สองนะคะทำไมถึงอยากดูการินแบบฉบับหนังคะ
เพราะว่าอยากเห็นคนมาแสดงการินว่าจะหล่อเท่าในรูปหรือเปล่า แล้วก็คิดว่าถ้าเป็นหนังอะมันต้องสนุกกว่าการ์ตูนแน่ๆเลย
ค่ะคำถามข้อที่สามนะคะจะเชิญชวนเพื่อนให้มาดูการิน The Movie ยังไงคะ
จะเชิญชวนยังไงดีก็ประมาณว่าพระเอกกับตัวร้ายหล่อมากพี่อาร์ตกับพี่เทมหล่อมากเลยค่ะ <laughs> อยากให้มาดูเยอะๆ แล้วก็ การ์ตูนเป็นการ์ตูนเอ้ยเป็นหนังไทยการ์ตูนไทยเงี้ยเราควรจะสนับสนุนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ